เท่าใดจ้ะ
มาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว
แม่
ฮอดบ่ได้ว่าจักเที่ย
แม่แม่มันไหมจ้ะ
แม่มันนั่นตะกี้มันก็ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดแม่ร้อยสามเจ็ดพี่น้องเบิ่งรุ่งตะวัน
มาพี่ มาพี่ลุงตะวันเร็วเร็ว
ป๊าดกับลูกชายเพชรตะวันจ้ะพี่น้อง
มามา
ผู้ใดมักก็ค่อยมาจีบเอาเด้อเนี่ย ลองถามแล้ว
แม่งเห่า
ลองถามแล้วเจ้าของยังห่วงอยู่ ลองมาจีบเอาผู้ใดมักพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอาโลดจ้ะ รุ่งตะวัน เด็กชายรุ่งตะวัน ลูกชายพ่อเพชรตะวันจ้ะ เบิ่งมัน มันยืน มันยืนเป็นอันนั้นเลยเนาะ มันยืนเป็นบ่คือควายทำปกติเลย มันจะยืนเป็น
บ่ยืนคือประกวดเนาะ
มันยืนเป็นมาดของมันเลย
ยืนมีมีสามารถ
เบื้องหลังกะอันนั้นพู้นน่ะจ้ะ
อันนี้มานี่ลุง
หลังมันหนา
ลุงตะวันเร็วเร็วแม่งเห่ามีแต่ตัวบักไงบักหลายเอ้ยพูดอ่ะ
เพราะว่าผมว่าที่อันเอาน้ำมัน
ไปนอนมันเป็นยึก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 อยู่บ่เช้า
ครับ
มึงขายืนตรงทิ้งนิ่ง
คันมัน
มึงขาที่ซ้ำแม่แล้ว
ให้หมอเพิ่นให้หมอเพิ่นนั่นให้ให้หมอเพิ่นมาเบิ่งให้ว่าเบิ่งจังมันไตอุ้ยเบิ่ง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 
ป๊าด ถ้าคอกว่างสิยืมไปโชว์พู้นล่ะจ้ะนี่
ตาย เลียนน้ำมันดีๆได้ไหมให้มันลึง
ว่าแม่นผมเข้าใกล้ก็บ่ได้ขนาดบ่ได้ตีได้หยังเที่ยนี่น่ะ
บ่ให้หมอฉีดเอา
ครับบ่
เพราะว่า
ถ่าย
ได้เรียน
มันเห่าหลายแล้วให้หมอฉีด
ไหมพ่อ พ่อไปจับอันแม่มันอีกแน่ที่เบิ่งเบิ่งถ่ายลูกมันบ่ทันได้เห็นถ่ายอยู่
มาลูกมายกขึ้นยกขึ้น
ปูนปูนปูน
คุ้นคุ้น
โอ้ย
เบิ่งข้าวเดียว
ครับ
รุ่งตะวันนะเบิ่งแน่ลูก
โอ้ยคันเฮาบ่ไหลอันมื้อนี้
มาเบิ่งแน่ลูก
สั่งเงินยายกองว่าเอาอัน
เบิ่งจ้ะเบิ่งท้ายเบิ่งหาง
ยามาฆ่าเห่าเด้อดอก ที่ได้ผม
ท้ายตรงเป๊ะเลย
มันขาบ่ได้ดอกครับมันแค่หักเขาต้องฉีดเอา
อ่า
อืม
วัยยี่สิบ
ให้หมอเอาเวอร์แม็กมาฉีด
ยี่สิบ วัยยี่สิบห้าไอ้ยี่สิบสี่มื้อจ้ะพี่น้อง
แต่แค่ซ่า แค่ซ่ามันเจาะนั่นมันก่อน
น้องรุ่งตะวันวัยยี่สิบสี่มื้อ
เงินเรียบเพิ่นแม่กันฝันเพิ่นนั่นใส่เกือบขับมัน
เบิ่งด้วยล่ะเบิ่งด้วยล่ะเบิ่งด้วยครับ
ครับ